สบายดีพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวคำแสงคือเก่าพี่น้องแล้วก็ นั่นน่ะยังบ่ดึงแกะดึงไงอยู่
อ้าว บ่ไปได้
โอ้ เนาะ
สวัสดีพี่น้อง หมู่ชวนก็บ่ได้วันนี้ชวนบ่ได้วันนี้
ช่วงนี้ยังไม่กอดบ่ได้วะ
เออ
เนาะพี่น้องวันนี้ก็สิมา
อย่าเนียน
รีวิวรถตามคำขอของ
รีวิว
FC เนาะหลายๆคนพี่น้อง FC หลายๆคนก็เห็นมันผ่านเนาะในช่องรัฐช่องคำแสงเนาะ แต่บ่เคยรีวิวจริงจังให้เบิ่งแบบ คักๆทั้งนอกทั้งในเต็มคลิปจักเทื่อนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดตามคำขอเนาะพี่น้องสิมารีวิวรถคำแสงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องก็คือรถของคำแสงกับน้องรัฐนะพี่น้องเนาะเป็น
เป็นเงินก้อนแรก
เงินก้อนแรกของเฮาเนาะพี่น้องที่หามานำกันเนาะที่เก็บและหามานำกันเนาะ แล้วก็มาซื้อรถคันนี้พี่น้องเนาะก็ได้ รถคันนี้มาเป็น ถือว่าสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็คือ FC ว่าเนาะมันเป็น ความพยายาม และก็ความอดทนของเฮาสองคนนี่แหละเนาะ ที่ว่า ได้รถคันนี้มาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ภาคภูมิใจเนาะ ถ้ากะสิมาขอบคุณ FC เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่มี FC ก็สิบ่มีเฮานะ
FC แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนหั้นเนาะที่เป็นกำ
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งเฮาแหละเนาะ
ลังใจแล้วก็ support เราให้กำลังใจเราในเรื่องต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตหั้นแหละเนาะ
จนว่าเฮามีมื้อนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณ FC เนาะ ทุก ยอดดูเนาะทุกกดข้านกดไลค์กดแชร์เนาะ
ทุกคอมเมนต์มีความหมายต่อ
ทุกคอมเมนต์ มีความหมายต่อ
พวกเรา
เงินของที่เฮาได้ทุกบาททุกสตางค์เนาะพี่น้องเนาะก็ล้วนแต่มาจาก FC เนาะมาล้วนแต่มาจากการเบิ่ง
แล้วก็พี่น้อง
การเว้าการคอมเมนต์ของ FC หลายคนเนาะเฮาก็ได้ปรับปรุงแก้ไขเนาะถอดโฮม อดทนมาฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เลย มื้อนี้พี่น้องสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้อง การรถคันนี้เป็นรถของเฮากับน้องรัฐ สองคนเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเพียงผู้เดียวได้
ให้เจ้าโลด
<laughs> เป็นรถของเฮาสองคนเพียงผู้เดียวพี่น้อง
ให้เจ้าโลดนะ
<laughs> เนาะพี่น้อง
เสียสละให้เจ้าโลด
ก็ ดีใจเนาะพี่น้องเนาะดีใจเนาะพี่น้องคือว่าสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะความพันคำแซงก็คืออยากได้รถ อยากได้เฮือนเนาะแต่ว่ามันก็สำเร็จไป ขั้นตอนหนึ่งนี่เนาะเฮาก็ดีใจและภูมิใจเนาะพี่น้องในความสำเร็จของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ขั้นตอนหนึ่ง อืม
แล้วก็
คันเราฟุ่มเฟือยก็คือสิบ่ได้แบบนี้เนาะ
ถ้าก็อดทนมาพี่น้องเนาะเห็นว่าเฮากินเฮาอันนั้นนะ
เห็นว่าคลิปกินหลายเนาะพี่น้องเราก็
เฮาก็ ลงทุนเนาะพี่น้องลงทุนได้คลิปเนาะพี่น้องเนาะก็มีกินแน่ฟุ่มเฟือยแน่แต่ก็
ลงทุนในคลิปแล้วก็
มันบ่ได้เสมอไปคือเห็นในคลิปดอกพี่น้องเนาะเฮาก็
แม่นทิศละเทื่อสองเทื่อหั้นนะเฮ็ดหั้น
ถ่ายแม่นอยู่พี่น้องถ่ายคลิปเฮาลงทุนเด้อพี่น้องเนาะต้องลงทุนเนาะถ่ายคลิปเนาะ
อืม
จังได๋ถ่ายไปมันละถ่ายไปมันล่มเล่มไผสิอยากเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ว่าโอ๊ยไหลซาละเพิ่นว่าอีกพี่น้อง
เว้าหลายไปรีวิวรถ
มาพี่น้อง
เอ้า
นี่เนาะจะเป็นเบิ่งมาพี่
อันนี้เข้าทางนี้ได้บ่นี่
ฮะ
เข้าทางนี้ได้บ่นี่
ขนาดป้ายเลยพี่น้องมาเอาทีละอย่าง นี่ก็มาเบิ่งทางหน้าเนาะพี่น้อง
เออแบบช้อนเขาเปิดอันนี้กระโปรงเลย
ต้องกูเปิดกระโปรงบ่
เออ บ่แม่นให้เสื้อ
<laughs> กระโปรงรถก็ว่านี่ติ พอเราเปิดกระโปรง ต้องไปเปิดทางหน้าเปิดอยู่ใน
เปิดได้ไหม
ก็เป็นรวมๆกันเนาะเป็นรถ โตโยต้าบ่อยู่ติพี่น้องนี่จ้ามันเนาะ โตโยต้าเนาะ โตโยต้า แคมรี่พี่น้องเนาะ แคมรี่เนาะบ่ฮู้ว่ามันออกมาตั้งแต่ปีใดดอกพี่น้องเฮาก็บ่
บ่ได้เสิร์ชบ่ได้อันนี้เนาะ
ฮู้เกี่ยวกับรถเนาะพี่น้องเนาะ รถนี่เฮาก็ซื้อจากพ่อเฒ่าโดยตรงเนาะ พ่อเฒ่าเพิ่นก็ เป็นคนเฮ็ด เวียกในเมืองหั้นนะ
แม่นแต่
เฮ็ดการเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดการเฮ็ดเวียกในเมืองเนาะ
ก็อยากได้คันใหม่แต่ก็บ่อยากถิ้มคันเก่าแล้วก็เลยขายให้หลานสาว
เฮาก็ อยากให้ลูกให้หลานขี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ขายให้ลูกให้หลานพี่น้องเนาะ เฮาก็ซื้อมาพี่น้อง ก็เป็นยี่ห้อ โตโยต้าแคมรี่เนาะพี่น้องเนาะก็ ดีอยู่แล้วเนาะเห็นหลายๆคนว่าดีเนาะรุ่นนี้มันออกมาดีเนาะเครื่องมันดีเนาะพี่น้องเนาะรุ่นเก่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะบ่ได้ศึกษาว่ามันออกมาในปีใด แต่ว่า รุ่น 2.0 พี่น้องเนาะพี่ นี่เนาะ ตัวนี้ Camry
คูณ 2.0
Camry ตัวนี้ Toyota ตัวนี้รุ่นน่าจะเป็นรุ่นมัน 2.0 เนาะพี่น้องเนาะ รถก็บ่ได้ล้างพี่น้องเนาะบ่ได้ล้าง
เพราะว่าเราช่วงนี้บุ
บุเนาะเพราะว่าตั้งแต
ขนาดนะไปแต่โฮงหมอ่โฮงใน
ไป เมืองโค้งพี่น้อง กลับมาบุผาบุพ้นเนาะ บ่ทันได้ล้างเทื่อเนาะ เพราะว่า เฮามาในครั้งนี้เฮาก็สิจอดไว้แล้วก็เขาเมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านนอนบงพุ่นแหละ สิมาจอดไว้เนาะบัดเฮาอันนั้นจังสิมาล้างเลยจัง สิไปนะก็คือรุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ รุ่น 2.0 เนาะ มาพี่ มาเบิ่งข้างในมันเนาะ กาสิล้อก็สิเป็นล้อแม็กนะพี่น้องเนาะ สิเตี้ยเนาะพี่น้องมันผืนมันต่ำๆเนาะ ถ้าใส่ย่างมันเด้งย่างเต็มๆมันก็สิสูงแน่ มันใส่ย่างนี่มันก็เตี้ยพี่น้องเนาะ
เราบ่ทันมีเงินเนาะ
น่าจะได้อยู่ คนบ่ทันคืนน่าจะได้15เซนเนาะถ้าคนคืนก็สิเหลือประมาณ
18 เซน 10 เซน
10 เซนเนาะ
18เซน
นี่พี่น้อง
กะสิ
ล่าซื้อเด้อใช่ไหม
พวกสิเปื้อนแน่เนาะ
บ่มีพายุ บ่อยู่
บ่อยู่
นี่เนาะพี่น้อง ทางในก็ เฮาซื้อมาก็บ่ทันได้ตกแต่งหยังดอกเนาะมาจากพ่อเฒ่าโดยตรงเนาะยังก็ของเก่าพ่อเฒ่าเบิดเลยเนาะเฮาบ่ทันได้ตกแต่งพอแต่เฮาซื้อมานี้ เฮาได้เปลี่ยนยางเนาะยางหน้ากับยางหลังเนาะเปลี่ยนสองขิงพี่น้องเนาะ
เพราะว่ายางมัน
พอยางมัน เราขี่ในเมืองมันก็บ่ได้อันนั้นดอกพอแต่มันเบิดอะนะยางมันหลุดพี่น้องนี่
แม่น
แบบลายมันเบิดอะนะพี่น้องเนาะแล้วก็ยางมันจะปุ่งๆเนาะมัน
เราเอาไปขี่มันก็ทางอันนี้เนาะขี่เมื่อลอนตลาดทางมันก็อยาก
โพ่งอะนะ
บ่สมบูรณ์และทางดินแดงพี่น้อง
มัน คำแซงก็เลยเปลี่ยนออกเนาะมัน แบบมันแหวบอะนะเฮาขี่ไปเฮาสูบแล้วเฮาขี่ไป2-3มื้อเนาะเฮาเติมลมไปแล้วมันหลักออกเนาะ ลมมันหลักออกนะ
บ่มักดีแม่นบ่มันดักออกแบบเจ้านี่แม่นบ่ลักไป
ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เบิ่ง ที่เด้อมาเบิ่ง แต่มันสิเป็นเราซื้อ ผ้าปูที่นั่งผ้าปูอันนี้เนาะ สิประมาณนี้พี่น้องสี หยังเกิดสีตาหีมู
ส ตับ ตับอิฐ
ก็สีขาเนาะสี่คน นั่งได้ทั้งนั้นนี่ประมาณ
สี่ห้า
3คน 4คนก็ได้เนาะ
คันไผตัวน้อยคันส่ำน้องรัฐนี่สี่คน
มาเบิ่งข้างหน้าพี่น้อง เอาสิ ข้างหน้านี่เนาะ ข้างหน้าก็ ประมาณนี้พี่น้อง
เบิ่งข้อยสิลองนั่งอยู่
เดินมาถามเลยพี่น้องว่าเปิดเบาะหน้าเบาะหลัง
ไม่ใส่เบรกไม่ใส่อันน่ะ
มื้อหน้าจังสิเฮ็ดคลิป สอนน้องรัฐขับรถเนาะ เอาเปิดกระโปรงหน้านะ
ใส่ อันนี้ใส่
เปิดกระโปรงหน้า
นี่ใส่กระโปรงมันหั่น อันนี้บ่
ฮะ
อันนี้บ่แม่น
เบิ่งเปิดกระโปรงหน้ากระโปรงหลังก็ได้เปิดตัวใดก็ได้
โอ้กลาง
เปิด เอ้ยนี่
เป็นแต่เสียบนี่
นางรัฐเปิดกระโปรงหลังให้น้องมาเบิ่ง กระโปรงล่างโคตรกว้างเลยพี่น้องเนาะ โคตรกว้างเลยเนาะพี่น้องคำแซงกะ ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง มื้อหน้ายันว่าได้ค้าได้ขายเนาะ ได้ค้าขายเล็กๆน้อยๆอะไรพี่น้องเนาะ คำแสงกะ ใช้นี่ก็ได้พี่น้องเนาะคันว่าค้าขายในมื้อหน้านะ ซื้อมาใส่นี่ก็ได้พี่น้องเพราะว่ากว้างแห้งเลยพี่น้องเนาะ ลวกแห้งพี่น้อง ประมาณ เมตร50พี่น้องเนาะเมตร50คูณเมตร20พี่น้อง เนาะความกว้างพี่น้อง ใส่ได้สมมุติว่าข้าวสารเนาะข้าวสารก็ใส่ 1 2 3ได้4 5สอบเนาะพี่น้องเนาะสมควรเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮามีการ มื้อหน้ามีการซื้อขายอิหยังอยากมาลงทุนอิหยังแล่นซื้อเครื่องซื้อของก็
เฮ้ย
ใช้ได้เนาะรถคันนี้เนาะพี่น้อง
เฮ้ยบ่กดแม่อันนี้
เพราะว่ามันกว้างแฮงพี่น้องเนาะ
เพิ่นกด
สิประมาณนี้เนาะทางหลังเนาะ
เฮ้ย
เอ้ย รีวิวให้เบิ่งแบบ
บ่กดแม่อันนี้
ไป
มาเบียดเบียดมันมาพี่
เออดีก็ดีสิบ่นะเปิดกระโปรงในแน่
ไม่ใส่
หึ
นี่บ่
เด้กระโปรงนะ
บ่แม่นอันนี้ส่ง
<laughs>
ไม่ใส่อันนี้ นี่บ่
ทุกอย่างมันมี เนี่ยบอกเบิดดอก
อันนี้โม่ง
มันมีค่าบอกเบิดดอก
นี่บ่
โอ้ยพี่อยู่ทั้งพี่
ข้างนี้
ทั้งพี่ทั้งลุม
นี่บ่อันนี้น้ำมัน เออนี่บ่ แม่นบ่
เออ
เฮ็ดจั่งใด
งัด เออเออ
บ่ไปบีบ
นี่เนาะ เปิดกระโปรงหน้ากระโปรงหลังบ่เป็น
มา
มาพี่ เนาะเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งเครื่องมันพี่น้องเครื่องมันก็สิเก่าแน่พี่น้องเนาะ
มาให้เขาเปิดมา
รถมันก็บ่ได้ล้างเนาะพี่น้องเนาะมันก็แดงๆแน่
อ้าวเฮ็ดจั่งใด
สิเปิดรถบ่ได้อะต้องเตาะไล่นี่นี่ นี่นี่นี่
ไม่ใช่
ไล่ไปนี่ไปพูด จะเป็น เข้าไปพูด
อันนี้ฝนตกใส่พี่น้อง น้ำนี่น้ำเบิดแล้วเฮ้ย สิเบิดแล้ว
นี่เนาะเครื่องมันก็พี่น้อง ประมาณนี้เนาะ
ยังร้อนๆอยู่เลยพี่น้อง
เพราะว่าคำแสงพาเอื่อยไป โรงหมอเนาะ
ไปโรงหมอไปเมือง
ไปเมืองเนาะวังตอนบ่ายเนาะพี่น้องเนาะคำแสงพาเอื่อยก็บ่ายไปโรงหมอ
อันนี้ก็คือน้ำมันเครื่องถังน้ำมันเครื่องมันบ่ ตอนที่เขาบอกมา <laughs> เตาอันนั้นเด้เตาที่เขาเอาน้ำมันเครื่องจะใส่แม่นบ่
บ่แม่น นี่ก็เบิ่งน้ำมันเครื่อง
เบิ่งแนวใดบัดนี้ บัดมันเบิดเฮ็ดจั่งใด
แนวแทก
อันนี้แสมันยังเท่าใด
16 16อะไรนี่ 16 โวลต์
โว้นี่ใจ วาลาอี
ฮะ
วาลาอี
ว่าล่าได้อันนี้มันบ่ได้มีสระอันนี้มันตัววี
เอา วาบวี
วาบีพี่น้อง เบิ่งใน 16 วาบี
อังกฤษ
พี่น้องอ่านเบิ่งนี่เห็นอยู่บ่ นี่นะพี่น้อง16วาบี
พี่อยากไปอ่านจังไว้
เมียคอยอ่านพี่น้อง16วาบีเนาะ ไปโหวกับคอมเมนต์มาแน่พี่น้อง16วาบีพี่น้องเชื่อ
เอาไปพอเอาแบบคาราโอเกะ
ตัวนี้ วีวีที่
ไอ
เท่าไอเนาะ แล้วก็ครับ
เท้าในใจอันนี้
น้ำกระเบิด บ่ทันได้ใช้
ก็ไม่ใช่ มันสิบอกเอา ตอกไว้
มาแล้วบ่ได้ใช้ไปบริษัทไปใช้
บ่ได้ใส่ไปใช้เทียบแบบ
เนาะพี่น้องประมาณนี้เนาะ
มันอยากย้อน เฮากะ เป็นแย่งอะไรต้มแดงอีกได้เนาะตามสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นพี่น้อง
บางแจ้งยังสิยังตกแต่งหลายเนาะพี่น้อง
เพราะว่า ตอนนี้หัน ผ่อนก็ก่อนพี่น้อง เบิดผ่อนแล้วพุ่นแหละ
พอ แล้วก็สิเพื่อนได้พี่น้องเพราะว่ามา เฮาบ่ได้ล้าง <laughs> ตั้งแต่ซื้อมาในล้างเทื่อเดียวพี่น้องเนาะ สิเปื้อนเนาะข้างล่างออกมาก็สิแจ่มพี่น้องเนาะ ส่วนมีห้อยแบบห้อยมันเก่ารถมันเก่าเนาะแบบว่าขี่มารุ่นแน่มันก็สิมีแบบ บอล บอลมันบอลเสือมันอย่างนี้พี่น้องประมาณนี้เนาะ ตัวนี้มันสีกวางเลยพี่น้อง บ้านนี้มันก็แตกพี่น้องเนาะ นาเราจะส้นนี่ยังบางอย่างเนาะแต่พุ่นแหละ จะอยู่กับ พ่อพุ่นแหละเนาะ แล้วก็มาพี่ ตัวนี้เนาะพี่น้อง ตัวนี้มันก็เนาะ แต่มัน แบบมันโยนลงอะนะนี่ดิพี่น้องเห็นบ่ ขอบตามันโยนลงเนาะ นี่มันก็ เพราะว่ามันต่ำมานะมันก็สีแบบ ทูไทยยังแหละแน่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่ ส่วนใต้ตัวนี้เขาก็มันออกมาเนาะเขา บ่ได้ยังสิหาแนวยึดไว้อยู่พี่น้อง มาเบิ่งข้างนี้ยังบ่ทันได้เบิ่งเนาะ ก็สำคัญเลยพี่น้องเนาะสภาพประมาณนี้แหละสภาพก็ บ่ทันได้ล้างพี่น้องเนาะขี้ต้ม ถูออกถูออกมันก็ขาวแบบแจ่มเลยพี่น้องคันล้างหั้นนะ รถก็ถือว่าขับขี่ก็โอเคอยู่พี่น้องเนาะ ยังดีอยู่พี่น้อง ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະກ່ອນອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຂອບອົກຂອບໃຈເນາະ ແລ້ວກະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາຄືເກົ່າເນາະ. ເອົາພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເປັນຄວາມສຳເລັດ ເປັນຄວາມຝັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄວາມຝັນຄຳແສງກໍຄືຢາກໄດ້ເຮືອນ ໄດ້ລົດ ໄດ້ທີ່ດິນ ໄດ້ຫຼາຍໆຢ່າງແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່ານີ້ມັນກໍສຳເລັດໄປອີກຂັ້ນຕອນໜຶ່ງ ເຮົາກໍດີໃຈ ຫຼືວ່າພູມໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ໃນຄວາມສຳເລັດຂອງເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ຄິດວ່າເຮົາອາຍຸສ່ຳນີ້ ແຕ່ກະເປັນຄົນບໍ່ມີຖານະ ມັນຊິມີມື້ນີ້ໄດ້ນະ.
ເພາະວ່າຄຳແສງຈະ ຄືພີ່ນ້ອງເຫັນເນາະ ຄອບຄົວຄຳແສງເນາະ ແລ້ວກໍຄອບຄົວນ້ອງລັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາແບບ
ແບບ
ເອົາຊີວິດ
ກໍບໍ່ລອດ
ສູ້ດ້ວຍຕົນເອງພີ່ນ້ອງ ຢາກໄດ້ຫຍັງມັນຫາເອົາ ຢາກໄດ້ຫຍັງ ຢາກໄດ້ນັ້ນຫາຊື້ ຢາກໄດ້ນີ້ຫາຊື້ເອງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີດອກວ່າຊິອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄອບຄົວແຕ່ລະຄົນກໍຕ່າງຄົນຕ່າງຫາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ອຍກັນຍາກພີ່ນ້ອງ ຄືເວົ້າແລ້ວເສດຖະກິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍຫາຊ່ອຍເອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຮະ ບັດນີ້ກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປເກັບທີ່ເອົາລົດເຂົ້າໄວ້.
ມານີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ອຳລາພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍັງໄງບໍ່ ຈະຂັບລົດອີກ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຈັ່ງໃດກໍສູ້ຕໍ່ໄປ ສູ້ນຳກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ. ໄປແມ່ເລີຍ. ຢຽບຕີນ ຢຽບຕີນ. ໄປ.